ทำนายฝันฉบับตำราพม่า สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นสวรรค์ฉบับตำราพม่ากันนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นตำราไหนก็ตามถือว่าเป็นความฝันที่ดี คนไทยนะคะเชื่อกันว่าการที่ฝันเห็นสวรรค์นั้นเป็นสัญญาณที่ดี สัญญาณนำโชค อะไรก็ตามที่ดีๆกำลังจะเข้ามา ที่เจ็บก็จะหาย ที่ป่วยก็จะหาย อะไรที่ทุกข์ที่โศกอยู่ ช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นคำทำนายตามตำราพม่าก็เช่นกันนะคะ ยิ่งดีมากๆเลย ใครที่ฝันเห็นสวรรค์บอกได้เลยว่าคุณเตรียมรับโชค แล้วก็ความสุขกำลังจะหลั่งไหลเข้ามา พูดถึงเรื่องความรักนะคะ ความรักคุณจะพบกับคนดี คนที่ดูแลคุณได้ส่วนเรื่องการงาน การงานคุณจะได้งานที่สมดั่งใจ งานที่รอคอย งานที่ทำให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เรื่องการเงินก็เช่นกันนะคะ คุณจะมีโชคทางด้านการเงิน การเงินใครที่ติดขัดก่อนหน้านี้ก็จะดีขึ้น ความหมายไม่ค่อยต่างจากตำราไทยเท่าไหร่นักนะคะ เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ตำรานี้ความฝันเห็นสวรรค์ สิ่งที่ดีก็คือจะดีมากๆเลยตามความเชื่อของคนพม่านะคะ ก็คือฝันเห็นสวรรค์นั้นรับรองคุณจะได้พบแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานั่นเอง ส่วนตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นสวรรค์ฉบับตำราพม่านะคะ ตัวเลขนำโชคได้แก่ 011 แล้วก็ 527 นะคะ 011 527 01 11 52 27 หรือ 57 เป็นตัวเลขนำโชค ส่วนใหญ่ตำราพม่าจะเน้นไปที่ 3 ตัวนะคะ การเสี่ยงโชคนั้นก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน ใครที่ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี ใครที่ฝันดีขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อยากเสริมดวงก็ให้สวดมนต์ไหว้พระภาวนาก็ได้นะคะ แผ่เมตตาก็จะช่วยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเกิดไม่สบายใจสิ่งนี้สามารถช่วยท่านได้คือการทำบุญนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ